ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารที่ 18 เมษายน 2566 หลังจากธนาคารโกลด์แมนแซครายงานผลประกอบการที่น่าผิดหวังในไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ขณะที่นักลงทุนต่างจับตามองข้อมูลเศรษฐกิจและการแสดงความคิดเห็นเพื่อบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟด ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ 33,976.63 จุด ลดลง 10.55 จุด หรือลบ 0.03% ดัชนี S&P 500 ปิดที่ 4,154.87 จุด เพิ่มขึ้น 3.55 จุด หรือบวก 0.09% ดัชนี NASDAQ ปิดที่ 12,153.41 จุด ลดลง 4.3 จุด หรือลบ 0.04% หุ้นโกลด์แมนแซคปิดตลาดลดลง 0.89% หลังจากที่ดิ่งลงเกือบ 3% ในระหว่างวัน ภายหลังจากธนาคารเปิดเผยกำไรลดลงสู่ระดับ 3.09 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 จากระดับ 3.83 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2565 และรายได้ลดลง 5% สู่ระดับ 1.222 หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 1.279 หมื่นล้านดอลลาร์ ผลประกอบการที่อ่อนแอของโกลด์แมนแซคได้รับผลกระทบจากรายได้ที่ลดลงในธุรกิจซื้อขายตราสารหนี้ และการทำข้อตกลงควบรวมกิจการ รวมทั้งการขาดทุนจำนวน 470 ล้านดอลลาร์จากการขายพอร์ตเงินกู้มากัส